สวัสดีค่ะ นี่เป็นสะระแหน่ที่ใช้ใส่ซุปหน่อไม้ ใส่ซุปมะเขือ ซุปขนุน คือสะระแหน่ที่บ้านเราใช้นั่นแหละค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ ตรงจุดไหน ตรงนี้ เนี่ยนะคะ มันจะมีสองชนิด นี่คือที่ใส่ซุปหน่อไม้ แต่นี้คือกลิ่นเหมือน นี่นะคะ อันนี้นะ อันเนี้ยค่ะ กลิ่นมันจะเหมือนหมากฝรั่ง ลองเก็บไปกินกับส้มตำ ลองเก็บไปกินกับซุปหน่อไม้ เผ็ดเผ็ด ก็แสดงว่า มิ้นท์ชนิดเนี้ยค่ะ มันสามารถที่จะแก้หวัดได้นะ คิดว่านะคะ ลองเก็บนะคะ ลองเก็บไปกินกับส้มตำ เมื่อก่อนเนี่ยไม่กล้าที่จะเก็บมิ้นท์ชนิดนี้ไปกินเลย หมายถึงไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้ใส่พวกซุปหน่อไม้ได้เนี่ยค่ะ เนี่ย อันเนี้ย วันนี้ก็จะเก็บอีก เพราะว่ามันเผ็ดจริงๆ เผ็ดเผ็ดค่ะ งามจังเลย ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ